ครับสวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอนุศักดิ์แสนดีคือเก่าพี่น้อง ไปบ่าวต้นเป็นคนบอกคนจ๋าคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยบ่มีหยังมากมายตอนเราทำอาหารนะผมไปพอกัน เบิ่งคลิปยาวกันพี่น้อง เอาบรรยากาศยามเช้าๆไต้หวันครับผมมาให้ฝากพี่น้องทุกคนทุกคนได้พี่น้องนะ ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้ บ่าวต้นนะพี่น้องเป็นกำลังใจบ่าวอุดรครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยพี่น้องนะ ตอนเราทำอาหารให้เขาพี่น้องบ่มีหยังมากมาย เข้าสู่โหมดการทำงานครับผม ก็อาจจะย้อนแสงจังน้อยนะพี่น้องนะ ต้องขอโทษขออภัยครับผม เพราะว่าผมใช้ อาจจะใส่ขากล้องจังน้อยพี่น้องขากล้องครับผม พอผมมีคนไทยให้พี่น้องไทยอีก ก็จะประมาณนี้ คือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยทักทายวันเสาร์ครับผม มีหยังมากมายดอกพี่น้องงานยามเช้าๆครับผม คือเก่าครับผมไม่มีหยังมากมายดอกทักทายทุกท่านครับผมสวัสดีทุกคนทุกคนนะพี่น้องนะ อาจจะมืดแน่นะพี่น้องนะ นี่คือการเสร็จสิ้นแล้วพี่น้อง ไปรับชมกัน ไปรับชมกันพี่น้องโอ้ยน้องหามเลยน้อง ประมาณนี้ครับผม พอเสร็จเรียบร้อยเด้ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปทำงานทำกัน ไป ทำงานทำกันคือเก่าละโอ้ เขาเบาเด้ ไป มาเบิ่งการทำงานกัน ก็อยากพาก ชีวิตแต่ละมือเนี่ย แต่ละมือแต่ละเดียแต่ละเดียแต่ละมือ ทีมงานของเฮา อ่ะสู้สู้สู้เขาพ่อใหญ่ เออ สีละสีละเออของแท้ได้ไหม เอา ตามหาสู้ด้วย นี่แม่ เป็นยังไงก็ว่า เพื่ออาหารหมูผมพี่น้องนี่แหละ มากับคนไลค์กดแชร์โอ้ ใจ พี่น้อง ไปไปพ้อกันคลิปหน้าครับผม มากับคนไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกัน ไปละ
เกียร์ไม่ให้เลย
เกียร์ถุงเลย
เกียร์
ไปพ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบายพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง
ประมาณนี้ครับพี่น้อง ประมาณนี้